เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ คนคนนั้น คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ คนที่คุณนะคะ นึกถึงเขาอยู่ตอนนี้ คนคนนั้นเขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันสิคะว่าในเมื่อเราคิดถึงเขาแล้วเขาคิดถึงเราไหมนะคะ มาดูกันแล้วเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ว่าคิดถึงแล้วคิดถึงยังไง คิดถึงอะไรเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ คิดถึงหรือไม่ มาดูกันก่อนนะว่าคนคนนั้นของคุณนะคะ คิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ นึกถึงหน้าของคนคนนั้นไว้เลยนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า ไพ่ทารอตค่ะ คนที่ FC พี่เมย์คิดถึงอยู่ตอนนี้ คิดถึงหน้าเขาอยู่ตอนนี้นะคะ คนคนนั้นเขาคิดถึง FC พี่เมย์หรือเปล่าคะ มาดูพร้อมๆกันค่ะ คิดถึงไหม ไพ่ขึ้นมา9ดาบอ่ะ FC พี่เมย์ไปทำอะไรให้เขาคะเนี่ย ไม่ใช่คิดถึงธรรมดานะ คนคนนี้วิตกกังวลอ่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถึงขั้นมีอาการเจ็บป่วยเลยทีเดียว อาจจะเจ็บป่วยอยู่นะคะ เราถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9ดาบอ่ะทุกคน ไม่ใช่คิดธรรมดานะคะ คิดแล้วเจ็บปวดใจ คิดแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับมันเป็นกังวลนะคะ คิดแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไร นี่ <laughs> พี่เมย์ติดอ่างแล้ว คิดแล้วในความรู้สึกของเขาเมื่อคิดถึงคุณนะ แล้วเขารู้สึกว่า มันเจ็บปวดอะเหมือนกับว่ามันมีปัญหาหลายอย่าง มันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่เขาจะต้องแก้ไขนะคะ พอคิดถึงคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างใจ คิดถึงคุณแล้วรู้สึกว่าอุปสรรคปัญหามันเยอะแยะมากมายเหลือเกินนั่นเองนะคะ และสรุปแล้วคุณคนนี้คิดถึงคุณไหมคิดถึงมาก คิดถึงและเศร้า คิดถึงและเจ็บปวดนะคะ เรามาดูกันซิว่าเรื่องราวอะไรที่ทำให้เขาคิดถึงคุณแล้วเจ็บปวดแล้วเศร้านะคะ เขาคิดถึงเรื่องราวอะไรอยู่คะในความรู้สึกของใครคนนั้นของ FC พี่เมย์ เขาคิดถึงเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในชีวิตของเขานะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Temperance นะคะ The Temperance อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยโยกย้ายหรือการแก้ไขหลายๆอย่างนะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง หรือไพ่อาจจะอ่านได้อีกแนวหนึ่งก็คือการที่เขานึกถึงคุณคิดถึงคุณ เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆอย่างนะคะ หรืออาจจะต้องมีการโยกย้ายที่อยู่มาอยู่กับคุณ หรือคุณต้องไปอยู่กับเขาก็เป็นไปได้นะคะ ค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของ The Temperance นะคะ สิ่งที่เขาคิดก็คือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะ เปลี่ยนแปลงตัวเขาเองนะคะ หรือเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานของเขา เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ เปลี่ยนแปลงหรือย้ายถิ่นฐาน นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะคะณตอนนี้ เวลาเขาคิดถึงคุณ เขาถึงมีเรื่องราวที่เป็นกังวลเยอะแยะมากมาย และมันทำให้เขากังวลนอนไม่หลับเลย คิดเยอะ ปัญหาเยอะนะคะ มีเรื่องราวมากมายที่จะต้องแก้ไข นั่นคือสิ่งที่เขาคิดและกังวลอยู่นะคะ มาดูอีกสิคะว่าสิ่งที่เขาคิดมีอะไรอีก ว้าว ทุกคนไพ่ขึ้นมา10ถ้วยอ่ะ เพราะว่าอะไรเขาอยากแต่งงานกับคุณมีครอบครัวนะคะ มีครอบครัวอันอบอุ่นดูสิคะ มีลูกด้วยกัน แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงชีวิตครอบครัวอันอบอุ่น นี่คือสิ่งที่เขาคิดถึงคุณ คนคนนั้นนะคะ ที่คุณนึกถึงหน้าเขาอยู่คิดถึงเขาอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นกังวลเยอะแยะมากมาย มันมีปัญหามากมายที่จะต้องแก้ไข และจริงๆแล้วเขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากใช้ชีวิตคู่กับคุณ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้เลยค่ะ